มาเพื่อนๆ กว่าจะได้กิน โอ้โหย นี่จ้า แจ่วฮ้อน มาเด้อ มาเด้อ มาจ้าเพื่อนๆ แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนจ้า แจ่วฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ อยากกินแจ่วฮ้อนเพื่อนๆ ข้าวคั่วหมด คั่วข้าวคั่วก่อน ได้แล้ว เดี๋ยวไปปั่นนะคะ ต้มน้ำซุปแล้ว เอาอันนี้มาอุ่นด้วย ไอ้อะไรนะ สะไบนาง มันเปื่อยแล้วแหละ แต่แช่แข็งไว้ เลยเอามาอุ่น ต้มน้ำซุปเลย อันนี้เนื้อนะคะ ซื้อมาวันนี้ อันนี้ก็กุ้งซื้อมาวันนี้ เดี๋ยวจะปั่นอันนี้ค่ะ แค่นี้ก็ได้ข้าวคั่วหอมๆ ใหม่ๆ มากินแล้วนะคะ ยายใช้เครื่องบดกาแฟบดเอา มาทำน้ำจิ้ม อันนี้ก็คือพริกป่น แล้วก็ผงนัว แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองไปด้วย น้ำปลา ทีนี้ก็ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วไปเลย เยอะๆ ไปเลย น้ำจิ้มแจ่วนี่แหละเพื่อนๆ ข้าวคั่วใหม่ๆ หอมๆ เพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวจะเข้าสวนไปเก็บผักทีนี้ จะจิ้มกินแกะแจ่วฮ้อน เนื้อ มาเก็บโหระพาเพื่อนๆ ไปกินแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน อันที่มันออกดอกหักไปเลย นี่กำลังสวยเลยนี่ ออกดอกหักไปเลย ไม่มีอะไรมาตัดกับเขาเลย ยายเอ้ย มาเก็บก็มาเก็บจริงๆ พอ ผักบุ้งกำลังงามอีกแล้วรอบสอง นี่เด็ดมัน มันออก อันนี้ มันออกแขนงมาใหม่ วันนี้ว่าจะซื้อไอ้นั่นลืมเลย ซื้อผักกาดขาว เออ ไม่เป็นไรหรอก กินผักบุ้งอ่ะ นี่นี่นี่ ขึ้นเอง ดูสิ สวยไหมนี่ ขึ้นฉ่าย เห็นไหม ผักอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอาไว้ให้มันออกดอกในสวน มันก็ขึ้นมาเองให้เราได้กินนี่ เห็นไหม ขึ้นฉ่าย นู่นสวยผักบุ้ง กินคนเดียวอยู่คนเดียวเนาะเพื่อนๆ ก็นี่แหละ อย่างละนิดอย่างละหน่อย เออ นั่นแหละ ก็บางทีเขาขอซื้ออย่างนี้แหละเพื่อนๆ เราก็ไม่รู้จะ เราไม่ได้ปลูกไว้ขายอะเนาะ เราปลูกไว้กิน มีบางทีก็มี FC ที่อื่นบอกว่า ขอซื้อหน่อย เอารวมๆ อะไรอย่างเงี้ย คือยายไม่สะดวกนะเพื่อนๆ เออ ถ้ามาที่บ้านอย่างเงี้ย ยายก็พอแบ่งขายให้ได้อยู่ แต่ว่าขอซื้อแล้วก็ยายต้องไปส่งให้อะไรอย่างเงี้ย ยายไม่สะดวกอะนะ หวังว่าเขาก็คงเข้าใจนะ ถ้าไม่ เออ มันไม่สะดวกไปส่งให้นะ บอกว่าเอาอันนี้นิดอันนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นเพื่อนมา เขาขอซื้อไปให้เพื่อนอีกคนนะ เขาก็ปลูกอยู่ แต่เขาก็ปลูกไม่เยอะบ้านเขา เขาก็เลยบอกเขาขอซื้อไปฝากเพื่อนอีกคนนึง ให้บอกไม่เอาตังค์ เขาก็บอกให้ยายเอา นี่ที่ยายปลูกไว้วันนั้นขึ้นแล้วนี่ หอม หอมไทยเราเนาะ เรดิชเริ่มขึ้นแล้ว ดูมันแล้ง <laughs> นี่จะมาเก็บเอาเมล็ดถั่ว อันนี้เก็บแต่แค่ตรงนี้นะ ผักบุ้งยังเหลือตรงนู้นอีก นี่ยายถอนหญ้าออก ถอนหญ้าออก รดน้ำ ใส่ปุ๋ย ก็เขียวอีกนี่ วันนั้นยังเหลืองๆ อยู่นี่ มันเริ่มเขียวแล้ว แค่นี้ก็พอ จะไปต้องเอาทำไมกะหล่ำเนาะ กินแต่ผักบุ้งก็อิ่มแล้ว กินคนเดียวเนี่ย มาเพื่อนๆ กว่าจะได้กิน โอ้โหย นี่จ้า แจ่วฮ้อน มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากเพื่อนๆ <laughs> กว่าจะได้กิน ปลูกผักกว่าจะได้ ได้เสร็จแล้วมาคั่วข้าวคั่วกว่าจะได้กิน พวกนี้ไม่เป็นไร ง่ายๆ นี่ ของที่รอมานาน กินให้สมอยากเลยจ้า เพื่อนๆ เด้อ ใครอยาก นี่เดี๋ยวยายต้มผักก่อนให้นิ่มก่อน เดี๋ยวก็เอาออกไปตั้งเตาแก๊สข้างนอกบ้าน เดี๋ยวเอาผักลงก่อน โอ้ย ต้มไปแล้วลืมขึ้นฉ่าย ไปเอาขึ้นฉ่ายก่อน <laughs> เมื่อกี้เข้ามาแล้ว เข้ามาว่าจะมาเก็บขึ้นฉ่าย มาเจอไอ้นี่เหี่ยว รดผัก รดผักเสร็จแล้ว ไปเลย <laughs> จะมาเก็บขึ้นฉ่าย เก็บขึ้นฉ่าย แม่อย่างนี้แหละ เหมือนบางทีก็มารดผัก รดผักแล้วไปเจอหญ้า ไปถอนหญ้า เอ้ย ไป พอแค่นี้แหละ สวยไหมนี่ ดูมะระนี่ นี่ นี่ อุ้ย อันนู้นสุกแล้วเนอะ อุ้ย แตกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเอาตากแดดไว้ เอาเมล็ด ได้แล้วแอม แล้วยายจะยกไปกินข้างนอก ไปตั้งเตาอีกข้างนอกอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าแก๊สข้างนอกมันช้า อันนี้เราก็กินไปเรื่อยๆ มาจ้าเพื่อนๆ แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนจ้า แจ่วฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่ หม้อสแตนเลสนะคะ แจ่วฮ้อน กับบรรยากาศ โอ้โห สุดยอด มา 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 <laughs>